สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Angel TV Unicorn แล้วใช่ไหมคะ ก็มาวันนี้จะมาเล่นกับกิจกรรมด้วยบาสเกตบอลค่ะ โอเค อันดับแรกก็มีแบบนี้นะคะ หรือว่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะคะแบบนี้ เห็นไหมนะคะทำไทยได้นะคะ ถ้าเราจับถึงตรงนี้คนนั้นนะคะ อันนี้ทำมาจากพลาสติกนะคะ ไม่ใช่ของจริงค่ะ นี่ค่ะจับตรงข้างบนได้นะคะตรง จะขยับแบบนี้ได้นะคะ แล้วตรงนี้ก็ใส่น้ำได้ด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ก็หมุนนะคะ ก็บอกให้ดูนะคะว่าอะไร นี่นะคะ อันนี้ของวันนี้สั่งมาจาก Shopee ค่ะ อันนี้นะคะ เองเริ่มชอบบาสเกตบอลมาก เพราะว่าแม่ให้หนูเล่นบาสเกตบอลทุกวันถึงเลยหนูอ่ะก็เลยเรียนความรู้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าอยากได้ก็สั่งมาจากร้านนี้เลยค่ะ มาจากกล่องอันนี้เลยนะคะ ที่มันมาจากอันนี้ อันนี้ว่าข้างในก็จะมีนี่นะคะให้เป่าลม และนี่นะคะ อันนี้ลดความสูงและลดความเตี้ยก็ได้ค่ะ นี่ไงคะดูค่ะ เขากำลังจะทำได้อยู่เลยนะคะ ถ้าอยากได้นี้สั่งใน Shopee หรือว่า Lazada เราก็สั่งใต้คลิปนี้เลยก็ กด subscribe เลยค่ะอ้อคำถามอะไรที่นึง ออมงู งูเยิมงูงูโยน อันแรกเป็นมือเดียวหรือมือสองข้างคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย